น่ารักนะ
น่าจะอยู่มัธยมไหม
อืม เออเป็นรักแบบมัธยม
ที่มีดาวบนฟ้า
ดูดี เออ
เป็นค่ำคืนที่แสนจะธรรมดาบรรยากาศรอบตัวไม่ค่อยช่วยฉัน เลยอยากจะดึงมือเธอมากุมเอาไว้ บอกว่ารักเธอมากมายแค่ไหนแต่ว่าฉันก็ไม่เคยได้พู
อ๋อถ่ายคู่กับซิลูเอตด้วย
ดไป เพราะปกติฉัน
ใช่ดูดิ มีการเล่าแบบเรื่องลงเรื่องราวนิดหนึ่ง
ไม่ เก่งเธอก็คงจะรับรู้เรื่องนี้
มี storytelling นิดนึง
ใช่
ดีกว่าใคร
เราตั้งแต่เด็ก
และเหตุผลที่ฉันไม่
เออไม่ได้นาน
เออ
พูดอะไรที่หวานซึ้งหรือกินใจ ใครเขา
น่ารักอ่ะ
เพราะฉันคิดว่าเพลงรั
อืม น่าจะเป็น
ก ที่มอบให้เธอนั้น
ตอนโตปะ
มันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอ
น่าจะแบบหลายๆคู่วะ หลายๆช่วงวัย
ใช่อาจจะแบบเป็นหลายๆช่วงวัยแบบเปรียบเทียบด้วย
หากว่ามีมากเกินไป
น่าจะมีแบบความรักหลายแบบ
คำหวานซึ้ง
ใช่ตั้งแต่วัยเด็กจนโต
ใด อาจจะทำให้ความหมาย
อาจจะแบบมีความรักแบบกับเพื่อนด้วยแบบอะไร
เออใช่
น้อย
ด้วย
ตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
ลงไป
อืม
อยาก
คิดถึงพีพีปะ
ให้เธอรับรู้ไว้ฉันไม่เคย
อ๋อไม่ รักแรกไง เอออะไรเอาแล้วพี่พีเคยบอกเราบ้างปะ
ไป บนฟ้าที่เลือนลาง เพราะแสงของเหมือนไงต่าง
ถ่ายสวยอ่ะ
เคยจะไปไหน
เออเป็นเพื่อนกับพีพี เออคือมีหลายคู่เนาะในในในนี้
ฉัน
แล้วเพลงความหมายดีมาก
เธอก็คงจะรับรู้เรื่องนี้ดีกว่าใคร ใคร และเหตุผลที่ฉันไม่พูดอะไร ที่หวานซึ้งหรือกินใจ
ร้องไห้
ใครเขา เพราะฉันคิดว่าเพลงรัก
ดูจบพักหาแฟนเลยปะเนี่ย
ที่มอบให้เธอ
ดูจบพักหาแฟนเลยปะเนี่ย
นั้น มันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอ
ผู้หญิงคิดถึงตาออมปะ
หากว่ามีมากเกินไป
อืม อยากมีแฟนมีแฟนแล้วอ่ะ
คำหวานซึ้งใดๆอาจจะทำให้ความหมายน้อยลงไป
ชีวิตเด็ก คิดถึงแฟนเลยอ่ะ
ฉันเดียวกับคำว่ารักถ้าพูดบ่อยๆครั้ง
คิดถึงคนเก่าเลยอ่ะ เห็นแล้วคิดถึงแฟนเลยอ่ะ
เธอจะไม่รู้สึก
ไม่มีแฟนอ่ะ
อยากมีแฟนไหม
มาก
อยาก
ที่ไม่ค่อยได้เข้าไป แต่ว่าข้างในใจ
น่ารักก็เป็นความสัมพันธ์หลายแบบแบบตอนเด็กก็แบบเป็นเพื่อนกัน มีหลายช่วงวัยอุ้ย
อุ้ย คือเล่นเกิน
น่ารักอ่ะ
จริง อยากมีแฟน ดูแล้วแบบ อยาก in love
เออ เห็นไหมอ่ะความรักอ่ะ มันไม่ยากเลยอ่ะเออแค่ง่ายๆมันก็รักกันแล้วอ่ะ
แหวน
มันนิ่มอ่ะ
มันแหวนละเออ
คิดถึงแฟนเลยอ่ะ
จ้ะ
อ่าครับก็หลังจากที่ได้ฟังเพลงรักจาก Three Man Down แล้วก็ผมมีความรู้สึกว่าก็เป็นเพลงที่ดีเพลงหนึ่งเลยครับแล้วก็จากการให้ดู เอ็ม วี เนี่ยมีคร่าวๆประมาณสามคู่ซึ่งเพลงรักเพลงนี้เนี่ย ก็สามารถสื่อได้ทุกรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นการรักในรักของเพื่อนกับเพื่อนหรือว่ารักกับคนรักเนี่ยครับ ในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าใน เอ็ม วี เนี่ย จะมีนักเรียนหญิงหญิงหรือว่าชายหญิงที่เป็นพนักงานออฟฟิศ หรือว่าคนทำงานทุกอาชีพในช่วงอาชีพนะครับ ก็ทำให้รู้สึกว่าเพลงรักเพลงนี้เนี่ยสามารถถ่ายทอดถึงได้เกือบจะทุกคนเลยไม่ว่าเป็นเพศใดอาชีพใดก็ตามนะครับ การถ่าย เอ็ม วี เนี่ยมีการถ่ายแบบจัดกล้องจัดมุมสวยโดยเฉพาะมีการถ่ายรูปแบบ silhouette ที่ย้อนแสงจาก ตรงไฟจราจรที่ตรงสะพานลอยครับ อ่าแล้วก็ เพลงรักเพลงนี้เนี่ย ได้พูดความหมาย meaning ที่ว่าคำว่ารักเนี่ยถ้าพูดไปไปเนี่ยอาจจะไม่หวานซึ้งเหมือนเมื่อก่อนก็คือ ทำให้รู้ว่าการที่เรา แสดงความรักให้ใครเนี่ยก็สามารถแสดงความรักได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอให้ต้องพูดความหวานทุกวันต้องแสดงความรักที่มีมากทุกวันต้องทำเหมือนเดิมแต่ว่าก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ครับโดยการไม่มีโปรโมชั่น ใช่
ค่ะก็หลังจากที่ฟัง เอ็ม วี ของเพลงรักจบแล้วนะคะ ก็ทำให้รู้สึกว่า ใน เอ็ม วี จะสื่อได้ถึงหลายๆช่วงเวลาของชีวิตมากๆเลยค่ะแล้วก็ทำให้รู้ว่าความรักนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นรักเพศเดียวกันหรือว่ารักเพศตรงข้ามแต่เราสามารถที่จะ เลือกความรักได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นในรักของเพื่อนรักในแบบของเพื่อนอยู่กับเพื่อนๆทุกวันได้มอบความรักให้ซึ่งกันและกันอยู่กับครอบครัวได้ใช้เวลาด้วยกันแล้วก็อีกช่วงนึงนะคะก็จะเป็นรักในวัยทำงานก็อาจจะแบบว่าอันนี้ก็เป็นวัยที่โตขึ้นมาต่างคนต่างมีหน้าที่ที่ต้องทำก็ต้องมีความเข้าใจกัน แล้วก็สุดท้ายนะคะความรักนะคะไม่จำเป็นว่าเราจะต้องคุยด้วยกันทุกวันบอกว่าทำนู่นทำนี่ทำนั่นแต่ทำให้เรารู้ว่าเรายังอยู่ข้างๆกันตลอดเวลาไม่ว่าจะมีปัญหาหรือว่าทุกข์ร้อนใจก็สามารถแลกเปลี่ยนแล้วก็ไม่ทิ้งกันไปไหนค่ะ
รู้สึกว่าเพลงนี้นะคะแบบสื่อความรักได้หลายแบบไม่ว่าจะเป็นความรักในแบบเพื่อนความรักในแบบคู่รักหรือบางคนอาจจะไปถึงความรักของพ่อแม่นะคะแล้วก็สำหรับตัวหนูนะคะเป็นคนที่มีแฟนก็ฟังแล้วก็รู้สึกแบบว่าการที่มีความรักอ่ะมันไม่จำเป็นต้องมีคำพูดมากมายเพราะว่า ความหมายแบบภาษารักของแต่ละคนมันก็ต่างกันออกไปการที่เราทำตัวแบบใส่ใจกันดูแลกันสร้างความ ผูกพันกันทางด้านอื่นบ้างไม่จำเป็นต้องบอกรักกันตลอดเวลาแค่เรารู้สึกว่าเราอยากมอบความรักให้กันมีความรักที่เราสามารถมอบได้อย่างหลายรูปแบบเลยค่ะ
หลังจากผมได้ฟัง เอ็ม วี ของ Three Man Down นะครับ มันก็ทำให้รู้สึกถึงตัวเองเลยครับ เพราะว่า ผมเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ความในใจที่จะพูดก็มีเยอะมาก ผมเคยเคยบอกรักคนคนหนึ่งเยอะๆบ่อยๆ เขาก็บอกว่าจริงหรือเปล่า จริงไหม บางทีบางทีก็ไม่เชื่ออะไรอย่างนี้ มันก็ประมาณนั้นแหละครับ
อยากฝากเพลงนี้ให้กับใครก็อยากฝากให้กับเพื่อนแล้วก็ คุณแม่แล้วก็พี่สาวค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่พูดรักคำว่ารักไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ก็อยากฝากเพลงนี้ให้กับ เพื่อนและพ่อแม่ค่ะ
ถ้าจะมอบเพลงนี้ให้กับใครสักคนก็อาจจะเป็นแบบว่าเพื่อนๆหรือว่าครอบครัวอาจจะเป็นแบบแม่อะไรอย่างงี้ก็ได้ครับเพราะว่า ส่วนตัวเป็นคนที่แบบว่าพูดคำว่ารักไม่ค่อยเก่งเพราะว่าจะกระทำมากกว่า พูดคำว่ารักมากกว่าครับขอบคุณครับ
รู้สึกว่าเพลงนี้ไม่ได้เหมาะแค่ที่จะให้แฟนแต่ว่ายังเหมาะที่จะให้ครอบครัวแล้วก็เพื่อนเนี่ยค่ะแบบคนเราอ่ะอาจจะเขินเวลาพูดคำว่ารักแต่ว่าการกระทำเรามันก็ออกใช่ไหมว่าแบบเรารักเขาก็เลยรู้สึกว่าคำว่ารักอะถ้าพูดบ่อยๆก็อาจจะไม่หวานซึ้งค่ะก็เลยอยากจะมอบเพลงนี้ให้เพื่อนแล้วก็คนในครอบครัวค่ะ
อยากมอบเพลงนี้ให้ใครก็น่าจะอยากมอบให้กับคนรักในอนาคตแล้วก็มอบให้กับตัวเองค่ะ ในส่วนของคนรักในอนาคต ส่วนตัวเราเป็นคนที่พูดคำว่ารักไม่ค่อยเก่งเหมือนกันค่ะ จะทำให้เห็นมากกว่า ก็เลยอยากส่งเพลงนี้ไปบอกรักค่ะ แล้วก็สำหรับที่จะมอบให้ตัวเองนะคะ ก็อยากให้ตัวเองรู้สึกเชื่อมั่นในความรักค่ะว่าเออในอดีตเราอาจจะเจอความรักที่ไม่ดี แต่ในอนาคตเราอาจจะเจอความรักดีๆ แบบ ในเพลงหรือใน เอ็ม วี ก็ได้ค่ะ
มอบเพลงนี้ให้ใครก็อยากมอบให้แฟนค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเพลงนี้เหมือนเขียนมาแทนความรู้สึกของเราที่มีให้แฟนเลย